รวบสองผัวเมียใช้รถปิกอัพขนแรงงานเถื่อนค่ะ กลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยตำรวจเอกเวิร์นชัยอาสารองสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง สาม กองกำกับการ สอง พร้อมด้วยพันตำรวจโทสุทินทัศน์รัตน์สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สกัดจับรถกระบะติดรั้วลูกกรงสูงคลุมผ้าใบต้องสงสัย หลังจากสืบทราบว่าจะมีการใช้รถดังกล่าวขนแรงงานเถื่อนไปส่งยังจังหวัดสงขลาเพื่อส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านจนกระทั่งพบรถกระบะโตโยต้ารีโวสีบรอนเทา ทะเบียนบใบไม้รอเรือ สี่สองหนึ่ง ประจวบคีรีขันธ์ ขับมาตามถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ เมื่อมาถึงบริเวณจุดกลับรถดงไม้งามกิโลเมตรที่ สามร้อยเจ็ดสิบหกบวกห้าร้อย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้สกัดรถคันดังกล่าวและขอแสดงตัวขอตรวจค้นพบนายวิริยะใจบุญอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นคนขับและนางสาววิจิตตาร่วมวงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวตำบลห้วยทรายอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นภรรยาของนายวิริยะนั่งมาที่เบาะหน้าข้างคนขับด้านหลังกระบะที่เสริมรั้วสูงถูกคลุมด้วยผ้าใบสีฟ้าขาวอย่างมิดชิดเมื่อเจ้าหน้าที่เปิดเอาผ้าใบออกพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาไม่มีเอกสารการเดินทางเข้าประเทศเป็นชาย ยี่สิบห้า คนและหญิง ห้า คนรวม สามสิบ คนนั่งอัดรวมกันมาเพื่อเดินทางไปยังจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวนายวิชัยและนางสาววิจิตตาพร้อมแรงงานเมียนมาทั้งหมดนำส่งร้อยตำรวจเอกสมจิตบุญตามสถานีตำรวจภูธรบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อดำเนินคดีและประสานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อผลักดันกลับประเทศต่อไป